ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะฮะผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ขอขอบคุณท่านประธานนะฮะตอนไปลงชื่อผมก็บอกเจ้าหน้าที่ไว้ขออภิปรายเป็นคนสุดท้ายนะเผอิญไปอยู่อีกหน้าหนึ่งก็ระหว่างนี้เพื่อนสมาชิกก็เข้ามาได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราคงลงมติกันในไม่ช้านะแต่อยากให้ท่านสมาชิกเนี่ย ช่วยกันตั้งใจฟังนิดนึงนะผมว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่แล้วก็เป็นประเด็นที่สำคัญ นะฮะ งบกลางนี่ขอมา 571,000 กว่าล้านบาทนะฮะไม่มีการปรับลดนะครับ ตอนเข้ามาวาระหนึ่งเนี่ยมีอยู่ 570,000 นะแล้วก็เข้ากรรมาธิการไปแต่กรรมาธิการณวันนี้ในวาระสองกำลังขอเพิ่ม ผมย้ำว่าขอเพิ่มนะฮะเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายการ 16,362 ล้านบาท ซึ่งส่วนที่เพิ่มเนี่ยฮะก็คือไขมันทั้งหมดที่เราไปช่วยกันตัดลดงบประมาณมานะฮะกรรมาธิการแต่งตั้งอนุกรรมาธิการไปช่วยกันทำงานตัดลดงบประมาณที่เป็นไขมันส่วนเกินมาได้ 16,362 ล้านบาทจะเอามาเทลงงบกลางหมดนะซึ่งเรื่องนี้ก้าวไกลไม่เห็นด้วยนะในระดับกรรมาธิการก็ไม่เห็นด้วยแล้ววันนี้ผมก็จะอภิปรายไม่เห็นด้วยนะหากเราจะลงมติตามที่กรรมาธิการเสนอมา งบกลางคืออะไรครับมีอยู่แล้วเท่าไหร่นะฮะในงบ65งบกลางเนี่ยเป็นเหมือนงบที่เอามาเติมเต็มอะฮะขาดเหลืออะไรก็ใช้งบกลางนะฮะหรือว่างบที่ตั้งไว้ไม่ได้หน่วยงาน ตั้งปกติตามกรมไม่ได้เนี่ยก็เอามาแปะไว้ในงบกลางมีอยู่ 571,000 กว่าล้านบาทแบ่งออกเป็น 11 รายการนะฮะ บางรายการมากบางรายการน้อยอย่างรายละเอียดที่โชว์ใน PowerPoint นะช่วยกรุณาขึ้นสไลด์ด้วยนะครับผม ไอเทมที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น 89,000 ล้านบาทไอเทมนี้น่าจับตาที่สุดนะฮะแล้วถ้าเราสังเกตการอภิปรายใดต่างๆทุกคนเสมอมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันไม่มีใครเคยขอให้เพิ่ม นะฮะ แต่กรรมาธิการชุดนี้จะขอให้เพิ่มอีกรายการหนึ่งนะฮะเป็นรายการที่12จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เพื่อบอกว่าใช้ในกรณีของโควิด คือหลักการเนี่ยงบกลางนะฮะควรมีน้อยนะฮะ คือมันควรมีอ่ะแต่ว่าแต่น้อย ถามว่าทำไมเราถึงไม่ควรมีงบกลางมากนะเพราะว่าระดับความโปร่งใสเนี่ยมันต่ำสุดนะฮะคืองบหลักๆเนี่ยมันมีอยู่3ก้อนด้วยกันคืองบกลางนะฮะงบพรกเงินกู้แล้วก็งบปกติงบปกติเนี่ยผ่านกลไกการตรวจสอบที่เรากำลังทำงานกันอยู่เนี่ยนะฮะเห็นรายละเอียดเห็นการกระจายงบเห็นการจัดลำดับความสำคัญ ถ้าเงินไม่พอจริงๆก็ไปกู้มากู้มาก็ให้อำนาจรัฐบาลนะแต่อย่างน้อยก็มีสภาพัฒน์มาช่วยกันดู ส่งหน่วยงานต่างๆส่งมาพร้อมๆกันแล้วก็เกลี่ยจะให้อะไรแต่งบกลางเนี่ยฮะที่บอกว่ามันเหมือนการตีเช็คเปล่าให้นายกเนี่ยเพราะว่าขาดเหลืออะไรก็ต้องมาไหว้ขอนายกเนี่ยฮะ มันเป็นงบที่อยู่ในระดับที่เรียกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างแท้จริงฮะมันผิดหลักการกระจายงบประมาณอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมเพราะนายกก็พิจารณาเป็นเรื่องๆฮะเรื่องนี้ขอเข้ามา นายกก็คือตัดสินใจว่าจะให้หรือไม่ให้อีกเรื่องขอเข้ามาจะให้หรือไม่ให้ แล้วมันก็ตรวจสอบยากที่สุดนะขอเอกสารที่ไรเนี่ยไม่เปิดเผยบ้างเปิดเผยไม่เต็มบ้างหรือดึงเวลาบ้างอย่างนี้ตลอดนะฮะ ผมก็เข้าใจดีนะฮะว่ามีสมาชิกหลายท่านเนี่ยกลัวมาตรา144นะฮะจึงบอกว่าเอามาเทลงงบกลางกันเถอะที่ตัดได้เนี่ยแต่เราไปย้อนดูนะฮะปี63ที่สภานี้ตั้งขึ้นมาโดยรัฐธรรมนูญมีที่เป็นครั้งแรกเนี่ย เราก็ปรับลดได้มา 16,000 ล้านเท่าๆปีนี้ครับแล้วเราก็มีการแปรยติไปให้กองทุนเพื่อความเสมอภาคสำนักงานประกันสังคมแล้วก็อื่นๆปี64ก็เช่นกันนะฮะมีการปรับลดมาได้ 31,900 ล้านแปรให้กรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ที่เหลือที่ไม่รู้ว่าจะแปลไปไหนนะครับเพราะกลัวมันมีการได้ผลประโยชน์ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญก็เลยตัดทิ้งไปเลยฮะตัดทิ้งไป 14,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่ตัดเนี่ยปรับลดไขมันส่วนเกินเนี่ยจะตัดทิ้งไปเลยก็ทำได้แล้วก็เคยทำมาแล้วและถ้าท่านเป็นห่วงเรื่องมาตรา144เนี่ยวิธีการนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะหากท่านกลัว อย่างไรก็ตามนะฮะปี65กลับมีข้ออ้างว่ากลัว144แต่ผมจะบอกให้ฮะงบกลางนั่นแหละครับที่มันน่ากลัวที่สุดนะฮะเพราะว่าเจตนารมณ์ของ144ก็คือสสไม่ควรมีส่วนได้เสียจากการใช้งบประมาณคือพูดง่ายๆจะเอาไปลงพื้นที่จะดึงไปสร้างบ่อน้ำจะไปสร้างถนนอะไรต่างๆมันไม่ควรนะ อีกข้อกังวลหนึ่งนะฮะที่บอกว่างบโควิดไม่พอประเทศมีปัญหาอันนี้ไม่ต้องดราม่ามากฮะคือทุกคนเข้าใจอยู่แล้วครับว่า โควิดเนี่ยสำคัญ แต่รัฐบาลก็มีเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นอยู่แล้ว 89,000 ล้านบาทซึ่งเนี่ยคือเช็คเปล่าที่เขามีอยู่แล้ว ในกระเป๋าอยู่แล้วถ้ามันไม่พอจริงๆนะฮะไปดูมาตรา 45 ตามพรบวิธีการงบประมาณ 61 ก็ให้เงินเช็คเปล่าอีกก้อนหนึ่งเป็นก้อนที่2มีโควต้าอีก 50,000 ล้านนะครับ ที่สำคัญก็คือเขามีเงินมากมายนะฮะมีเงินที่กู้มากรณีโควิด1ล้านล้านบาทแล้วก็กู้เพิ่มเติมอีก 500,000 ล้านบาทถ้ามันมีความจำเป็นอีกก็กู้เพิ่มผ่านพรกอีกนะผมเชื่อว่าไม่มีใครขัดขวางไม่มีใครอยากเห็นประเทศไม่พัฒนาหรอกครับถ้ามันมีปัญหาจริงๆเนี่ย นอกจากนั้นก็มีงบ65ตามกรมต่างๆนะฮะที่ตั้งมา 3.1 ล้านล้านบาทเนี่ยหรือรัฐบาลจะบอกว่า 3.1 ล้านล้านบาทเนี่ยไม่มีอะไรตอบโควิดเลยหรอครับ เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยครับมีนะมีมากด้วยคำถามก็คือใช้อย่างฉลาดพอหรือไม่นะฮะมันไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องตีเช็คเปล่าให้คุณประยุทธ์เพิ่มอีก 16,000 กว่าล้าน และที่น่ากังวลจริงๆนะฮะ ที่น่ากังวลจริงๆเนี่ย หลายคนชอบมาพูดถึงเรื่องของการแปรยติสำหรับงบโควิด 16,362 ล้านบอกว่าอันเนี้ยมันเขียนไว้ชัดเจนต้องช่วยโควิดไปตรวจสอบ ได้แล้วก็เขาช่วยโควิดแน่นอน มันจะมองอย่างนั้นไม่ได้ครับ ไอ้ที่น่ากลัวจริงๆเนี่ยก็คือเงินฉุกเฉินมันมีอยู่ 89,000 ล้านเนี่ย มันอาจจะเกิดการกันโควต้านะฮะ คือเอางบไปเพิ่มให้สำหรับโควิด 16,000 ล้านแล้วก็ไปกันโควต้าไว้ 16,000 ล้านเพราะฉะนั้นถ้าจะตรวจสอบกันเนี่ยเราต้องตรวจสอบงบกลางทั้งหมดนะฮะ 571,000 ล้านบาทหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเงินฉุกเฉินด้วย 89,000 ล้านบาทไม่ใช่พูดเฉพาะก้อน 16,000 ล้านบาทถ้าจะตรวจสอบอย่างน้อยต้องตรวจสอบ 89,000 ล้านบาทอย่าปล่อยให้มีงบสสกลายพันธุ์นะฮะ และเหตุการณ์สดๆร้อนๆนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ มีการแจกบ่อน้ำบาดาล 2,117 โครงการ ให้ 23 จังหวัด คิดเป็นมูลค่า 6,170 ล้านบาท อันนี้ครับมาจากเงินที่เรียกว่าเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินเร่งด่วนที่ตั้งไว้ 89,000 ล้านบาทงั้นถ้าจะแก้โควิดจริงเนี่ยทำไมไม่ใช้เงินก้อนนี้ล่ะครับทำไมเอาไปแจกล่ะครับ และที่แจกเนี่ยนะฮะก็ไม่มีรายละเอียดนะฮะไม่มีตรรกะการกระจายงบประมาณว่าทำไมบางจังหวัดได้บางจังหวัดไม่ได้ทำไมบางจังหวัดได้มากบางจังหวัดได้น้อยนี่นะฮะงบกลางตรวจสอบยากที่สุด เพราะฉะนั้นผมจึงเสนอนะฮะให้ปรับลด 16,362 ล้านบาทเพราะผมไม่เห็นด้วย กับการเทลงงบกลางโดยกรรมาธิการเสียงข้างมากนะฮะ คือผมเนี่ยไปเป็นอนุกรรมาธิการนะคือความรู้สึกมันเหมือนแบบ ไถนามาให้ประยุทธ์กินน่ะ คือกว่าจะปรับงบประมาณมาได้เนี่ยโหเหตุผลสารพัดนะฮะแล้วข้าราชการไม่มีใครชอบหรอกครับไปปรับลดงบเขาเนี่ยแต่มันต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนฮะผมมาทำหน้าที่เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อคุณประยุทธ์ สุดท้ายที่อยากให้คิดกันนะฮะสุดท้ายจริงๆเนี่ยคือแม้สสบางท่านเนี่ยจะเป็นสสรัฐบาลนะ ซึ่งผมก็เข้าใจได้แหละที่ท่านจะลงมติเห็นด้วยอ่ะเพราะท่านเป็นรัฐบาลท่านอาจจะไว้ใจพลเอกประยุทธ์อยากจะให้เงินประยุทธ์ไป ตีเช็คเปล่าให้คุณประยุทธ์ไปใช้เนี่ยแต่ผมอยากให้ท่านตรึกตรองมาตรา144ดีๆนะครับ มาตรา144เขียนไว้ว่ายังไงฮะสสหรือกรรมาธิการเนี่ยจะแปรยติเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการไม่ได้ แต่อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยตอนร่างพรบวาระหนึ่งเข้ามางบกลางมี11รายการ อันนี้เราเติมเป็น12รายการนะครับ มันเป็นการเพิ่มเติมรายการนะฮะ และรายการดังกล่าวเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงต่อวลีที่บอกว่ามีส่วนไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมนะฮะเพราะว่าไปเติมเป็นงบกลางนี่ฮะ มีส่วนไม่ว่าโดยตรงหรือ โดยอ้อมในการใช้จ่ายงบประมาณหรือพูดง่ายๆคือได้ประโยชน์จากการใช้งบประมาณ เพราะฉะนั้นก้าวไกลไม่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็ฝากไว้นะฮะเพื่อนสมาชิกเวลาลงมติเนี่ยช่วยอ่านมาตรา144นะครับแล้วพิจารณาดูว่าท่านลงหรือลงควรจะลงมติอย่างไรนะฮะหรือว่าท่านได้เงินบ่อน้ำบาดาลหรือไม่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป